เฮียเฮียเฮียหูข่าวยังครับ
ข่าวอะไรของเลอ
รัฐมนตรีแรงงานสุชาติเพิ่นได้ปรับแรงงานขั้นต่ำตั้งแต่เดือนตุลานี้เลยเด้อเฮีย
อืม ไอเรื่องนั้นอ่ะอัวรู้แล้วก็กำลังทำให้พวกลืออยู่นี่ไง
เป็นตาหักเททุนหัวของเบ้า
นี่แล้วลือรู้หรือยังนอกจากปรับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันยังมีอีกนะ
นี่ยังอีกเฮีย
ไอ้นี่รู้แต่รู้ไม่หมกก็รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสุชาติเนี่ยเขามีนโยบายลดเงินสมทบให้ลูกจ้างอย่างเองและนายจ้างอย่างข้าเหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์นะ
รถเรามันดียังไงครับผมไม่เห็นว่ามันสิดีเลย
เฮ้ย
ก็ปกตินายจ้างและผู้ประกันตนจะต้องส่งเงินสมทบจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานเงินเดือน อย่างเช่น พี่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะหักพี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และนายจ้างสมทบอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะหักเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท นายจ้างก็จะสมทบอีกเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง พี่ก็จะเหลือเงิน สามร้อย บาท ไว้ไปซื้อของกินของใช้แบบสบายๆเลย อย่างนี้ดีไหมครับ
ดีครับ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย หรือโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เป็นอย่างคือดีกับพวกเขายังซี่
ทำไมถึง
เพราะพวกเราคือครอบครัวประกันสังคมครับ